สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ หรือ พม. ค่ะ มีท่านหนึ่งสอบถามมานะคะว่า ท่านเกิดค่ะ เกิดวันที่ 15 มกราคม 2506 ค่ะ อยากทราบว่าเงินจะเข้าให้งวดแรกในวันไหนครับ ค่ะ ก็เป็นกระทู้ถามเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 ค่ะ ผอ.น้อยขออนุญาตตอบให้เลยนะคะ ค่ะ ท่านที่สอบถามมานะคะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 15 มกราคม 2506 ค่ะ ท่านคงจะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วเมื่อปีงบประมาณค่ะ เมื่อช่วงปีงบประมาณ 2565 ช่วงนั้นค่ะ ก็เปิดรับลงทะเบียนสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 ค่ะ ช่วงรับลงทะเบียนเป็นช่วงปีงบประมาณ 2565 ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ท่านคงจะลงทะเบียนในช่วงนี้ค่ะ ค่ะ และท่านถามว่าท่านเงินจะเข้าให้งวดแรกในวันไหนค่ะ เงินจะเข้างวดแรกในวันไหนมาดูนะจ๊ะ ท่านเกิด 15 มกราคม 2506 ท่านครบอายุ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 15 มกราคม 2566 ครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 15 มกราคม 2566 ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็สำหรับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์นะคะ ผู้สูงอายุค่ะ ในวันที่ 10 ซึ่งตรงกับวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ก็รอนะคะ เอาสมุดบัญชีไปปรับนะจ๊ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเงินจะเข้าบัญชีในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนกัน หรือท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ที่ลงทะเบียนในช่วงปีงบประมาณที่แล้ว ก็คือปีงบประมาณ 2565 อยากจะสอบถาม ผอ.น้อยว่าได้ลงทะเบียนไปแล้วค่ะ ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ค่ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะได้รับเงินในเดือนแรกงวดแรกวันที่เท่าไหร่ ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างต่อ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ